สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า Wriothesley นะ หมาเฝ้านรกเซอร์บรอสนะครับนี่เราก็จะให้ดูกลุ่มดาวเขาก็คือกลุ่มดาวเซอร์บรอสนะครับผู้เฝ้าประตูนรกนะทุกคน gameplay ตัวนี้ก็จะเหมือนเทโซครับทุกคนครับก็จะแบบตีๆต่อยๆนะครับแต่ว่าลักษณะ movement เขาจะเหมือนกับเกมตู้นะทุกคนนะเกมแบบ Street Fighter King of Fighter อะไรแบบนี้สังเกตครับลักษณะโอ้โหมันเท่มากนะทุกคนนะแล้วก็เวลาชาร์จตีก็จะเป็นโชริวเคน โชริวเคนอะไรแบบนี้นะครับส่วน ulti ก็จะเป็น Buster Wolf ใครที่คิดถึงเกมแบบเกมตู้เก่าๆนี่พี่บอกเลยว่าตัวเนี้ยโอ้โหแบบ จับมาเต็มอะจัดมาเต็มนะครับแล้วแบบเป็นตัวที่ตี smooth นะเป็นตัวที่ตี smooth นะครับแล้วก็ตีชาร์จตีอย่างเงี้ย ค่อนข้าง smooth เวลาลองข้างนอก แต่เวลาใช้จริงแล้วก็จะแบบติดติดขัดนิดนึงโอเค ความสามารถของตัวละครนะครับเวลาที่กด skill E เนี่ยเขาก็สามารถตีแรงขึ้นนะอันนี้ skill level 6นะครับแรงขึ้น 156% นะครับแล้วก็เวลาตีมอนลงไปนะครับเลือดเราก็จะค่อยๆลดลงลดลงด้วยนะแล้วพอเลือดต่ำกว่า 60% นะครับก็คือกะว่าประมาณครึ่งหลอดนะทุกคนเราชาร์จตีนะครับ มันก็จะต่อยแรงขึ้นนะครับแต่ว่าแรงขึ้นไม่เยอะหรอก 50% นะครับแต่ว่าเขาจะได้รับการฮิล 30% นะก็คือเป็นตัวที่สามารถประคองเลือดตัวเองได้ครับเวลาต่อยไปชาร์จตีปุ๊บเลือดเด้งนั่นเองนะแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับมันเป็นตัว mage นะแล้วเลือดมันมีอยู่แค่ 19,000 เนี่ยเวลาเล่นจริงอ่ะเลือดลดไปมันจะเหลือเลือด10,000 เดียวนะครับอันนี้นี่ก็ต้องระวังในการเล่นนิดนึงเพราะว่าเป็นตัวที่มีสิทธิ์จะโดน one hit dead เหมือนกันนะด้วยความที่เป็นตัว mage แต่ว่าเป็นตัว mage ที่มีพลังป้องกันเยอะนะเนี่ย800 กว่าเท่ากับตัวละครทั่วไปเลยแต่ปัญหาคือเลือด10,000 เดียวนี่แหละ เลือด10,000 เดียวนี่มันก็มี monster หลายตัวที่สามารถ อัดเราทีเดียวตายได้นะครับ แล้วระหว่างที่ตีนะครับ ตอนที่เรากด skill E ไปแล้วเนี่ยเขาตีตีไปเขาก็จะต่อยแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับรวมแล้วทั้งหมดก็คือแบบ 30% นะครับซึ่งพี่บอกเลยนะถ้าสำหรับ C0 นะครับในการชาร์จตีตรงเนี้ยมันแรงขึ้นไม่เยอะหรอกนะครับแต่ว่ามันช่วยแบบประคองเลือดได้นั่นเองนะประโยชน์จริงๆของมันคือการประคองเลือดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเล่นกับโล่กับฮิวไปเลยมันก็ได้นะอย่างน้อยมันก็เลี้ยง stack ให้เต็มตลอดเวลาได้นะครับให้มันตีแรงตลอดเวลาได้ ไม่ได้แบบมีความจำเป็นว่าจะต้องเล่นกับไม่โล่ไม่ฮิวอะไรแบบนี้นะอาวุธที่แนะนำนะครับถ้าใครมีกระดิ่งใช้กระดิ่งนะครับแรงน้อยกว่าอาวุธประจำตัวนะอาวุธประจำตัวจะแรงกว่านี้นะครับแต่ว่า ถ้าใครไม่มีก็ใช้กระดิ่งได้นะครับ ถ้าใครมีกระดิ่งเนาะแต่ถ้าใครไม่มีกระดิ่งนะครับ ก็ใช้เป็น The Visit นะครับหรืออะไรแบบเนี้ยหรือถ้าถูกกว่านั้นก็เป็นพวกแบบหนังสือกิจกรรมนะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะ ตัวนี้ใช้ได้นะครับสำหรับตัวของ Wriothesley นะ ก็จะสามารถได้รับฟื้นฟูพลังงานด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ใช้ไม่เยอะใช้ 20 30 นะครับ ก็คือ 120 130 อ่ะ ก็พอละ แต่ถ้าเป็นสายฟรีดีที่สุดนะครับสำหรับสายฟรีดีที่สุดจะเป็นอาวุธนี้นะ อาวุธครับเมืองน้ำนะครับ แต่ว่าก็ต้องขัด 5 นะครับของครับถ้าไปขัด 5 ก็ไม่ต้องเล่นนะครับใส่โดโนโกเทลไปนะครับ จะใส่โดโนโกเทลก็ได้ หรือจริงๆแล้วถ้าใครมี Skyward Atlas ก็คือดีมากนะ ถ้าเป็นวิสิตขัด 1 นะครับ เราจะใส่ Skyward อาจจะดีกว่านะเพราะว่าตัวนี้ก็มีความแรงพอสมควรนะครับสำหรับสายยืนตีนะได้โบธาตุด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็น Skyward ขัด 5 อย่างเงี้ย เวลามันได้ buff 2 buff 1อะไรเงี้ยหรือเวลาตอน ระเหยละลายนะครับ แล้วได้ buff 3อย่างงี้มันก็แรงแรงเวอร์นะมันก็แรงเวอร์อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีวิสิตขาด 5 ก็ใส่วิสิตขาด 5 ก็ได้นะ วิสิตขาด 5 ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ส่วน artifact นะครับสำหรับคนที่ไม่มีเซตบอกไว้ก่อนเนาะ สำหรับคนที่ไม่มีเซตเราใส่ยำๆแบบนี้ได้นะครับยำๆไปเลยนะครับแต่ว่าเซตนะครับ ถ้าหากคุณเล่นละลายนะ เล่นกับทีมละลายเป็นหลักนะครับ เซตที่ใส่แล้วแรงสุด จะเป็นเซตนี้นะ ก็คือตัวของกริลดิมนะครับ ก็มีการแบบเลี้ยง EM ไว้บ้างนะ แต่ถ้าเป็นตี้อื่นๆนะครับ เราก็จะใส่แบบ Echo ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่ชิเมนาวะก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่กด ulti นะครับ แต่ถ้าจะเป็นเซตที่ balance ง่ายปั้นง่ายสุดนะ จะเป็นเซตนี้นะครับ ตัวของ มาริยูเซต Hunter นะครับ หรือว่าหน่วยร่างเงานี่แหละนะชุดตำรวจนะครับไอ้นี่มันปั้นได้คลิกง่าย เพราะว่าตัวของวิสลี่เองก็เป็นตัวที่สามารถลดเลือดได้เพิ่มเลือดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย stack เขาจะเต็มง่ายมาก ตัวเมืองน้ำเนาะสามารถใส่เซตนี้ได้นะครับค่อนข้างดีเลยล่ะ แต่ถ้าไม่มีก็ใส่ย้ำๆครับเน้นสับ stat เอาไว้แล้วกันทุกคน กลุ่มดาวนะครับ C1 จะทำให้ชาร์จตีนะครับ จังหวะที่แบบตัวติดไฟเนี่ยมันแรงขึ้นแบบเห็นผลจริงๆอะนะก็ต้องมี C1 แล้วก็มันก็จะติดไฟไวขึ้นนะครับใน 2.5 วิอะไรเงี้ย ตีครบ 5 ครั้งมันก็จะติดไฟด้วยอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะช่วยให้เราสามารถชาร์จตีได้รัวขึ้น แล้วก็ชาร์จตีมันก็จะแรงขึ้นแบบเห็นผลจริง แต่ว่าไม่ได้มีความจำเป็นนะในความรู้สึกพี่เท่าที่เล่นมาพี่ว่าไม่ได้จำเป็น พรสวรรค์ที่ควรอัพนะครับ ก็อัพต่อยก่อนแบบนี้นะครับลงวงก็ลงวงต่อยก่อนนะครับ แล้วค่อยไปอัพ skill E นะครับ แล้วค่อยไปอัพ ulti เนาะก็พื้นฐานก็ 666 ก่อนนะ 66 แล้วค่อย มาลงโจมตีนะครับ แบบนี้เนาะ ทีมที่เล่นนะครับ ถ้าเราจะเล่นแบบ hyper carry นะครับ เน้น damage ถ้าของแรงอยู่ที่วิสลี่นะเราก็จะเล่นแบบนี้ครับทุกคนครับจงลี่ อาจารย์หยุนนะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งจะใส่เป็นคาซึฮะมา buff ก็ได้นะครับ ถ้าใครมีเฉินเหอจะดีมากเนาะบังเอิญว่าเราไม่มีเฉินเหอสำหรับ ID นี้นะครับ ก็ใช้เป็นคาซึฮะมาช่วย buff แทนนะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้มี damage ในการตีของ Wriothesley แรงขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็มีโล่จงลี่ด้วย Wriothesley ก็คือแบบยืนตีชิวๆนะครับ แต่ว่าอาจารย์หยุนก็ ต้องแบบ rotation ต้องทันหน่อยนะ แต่อันนี้คือแบบอาจารย์หยุนไม่ค่อยทันครับ มันก็เลยเสียจังหวะแบบไม่สามารถกดคาซึฮะในจังหวะนี้ได้ เพราะว่า มันช้าอาจารย์หยุนนิดนึง แต่สังเกตว่าแค่นี้ก็แบบต่อยมอนได้เร็วมากนะ เนี่ยต่อยมอนได้เร็วมาก เนี่ยก็จะต่อยอยู่ประมาณนี้ครับ 28,000 นะครับ ชาร์จตี 28,000 ซึ่งก็ทำเวลาได้ ประมาณ1นาทีครึ่งนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้แบบแรงนะครับ เอาจริงๆแล้วทีมที่พี่เล่นมาแล้วต่อยแรงที่สุดก็คือทีมนี้ทุกคน ก็คือทีมละลายนะครับ เราก็จะต้องมีเซียงหลิงเข้ามานะครับ แล้วก็มีตัวเติมพลังงานให้กับเซียงหลิงสักตัวหนึ่งนะครับ ตัวไฟตัวไหนก็ได้ที่เติมพลังงานได้เยอะๆนะครับ อย่างเช่นเบนเน็ตนะเบนเน็ตก็จะช่วย heal ได้แล้วก็ช่วย ซับได้นะครับ buff ให้ตัวที่ยืนวงตีแรงได้ด้วยนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็มีเฉินเหอก็ใช้เฉินเหอหรือจะใช้คาซึฮะก็ได้นะครับ แต่ว่าคาซึฮะเนี่ย มันจะชอบ swirl ไฟนะ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ว่าก็ดีนะครับ ก็ดีนิดนึงนะ อ่ะ ดูจังหวะนี้นะครับทุกคนครับ พอเราปล่อยไฟเซียงหลิงเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เอา Wriothesley มาต่อยนะ Wriothesley เนี่ยชาร์จตีไม่มี ICD นะครับเพราะฉะนั้นเราแบบชาร์จตีรัวๆได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหม มันจะระเหยทุกครั้งที่เราชาร์จตีนะครับ ต่อให้ไม่มีวงเบเน็ตก็ 3-4 หมื่นได้เลยนะ จริงๆแล้วถ้า full buff มันจะขึ้นไปถึง 50,000 เลยนะครับ ด้วยความที่ทีมนี้มันระเหยรัวๆก็ตีแรงนะครับโดยเฉพาะ Wriothesley เนี่ยจะต่อยแรงและทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับ ยิ่งถ้า Wriothesley ใส่ของดีๆนี่คือแบบ เห็นผลมากนะ แต่ว่าข้อเสียคือเราต้องยืนวงเบนเน็ตนะครับ แล้วก็ต้องคอยเติมพลังงานให้กับเซียงหลิงเนาะ เพราะฉะนั้น พี่แนะนำว่าถ้าเรายัดโทมาเข้าไปนะครับมันจะเล่นง่ายกว่า ด้วยความที่มีโล่ด้วยนะครับ มีโล่ด้วยแล้วก็ เติมพลังงานให้กับเซียงหลิงได้ดีด้วยนะครับ เราจะสามารถเล่นแบบ ไป3ด่านอ่ะเล่นแบบด่านแรกไป3ด่านแบบไม่ต้องห่วงเรื่องการเก็บพลังงานเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวดูนะครับ ลักษณะนะเดี๋ยวทำลายโล่ก่อนนะครับ จังหวะแรกก็ทำลายโล่ด้วยการต่อยชาร์จต่อยชาร์จไป เราสามารถเล่นเหมือนเราเล่นอย่างเฟยได้นะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่อง stamina นะครับ ยิ่งเรามีโล่โทมาอยู่แล้ว เรายิ่งไม่ต้องกลัวอะไรเลยครับ ต่อยชาร์จต่อยชาร์จไปได้เลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็มาครับ เนี่ยทุกคนดูนะเนี่ยเราก็ต่อยชาร์จต่อยชาร์จให้ติดละลายได้เดี๋ยว50,000นะครับทุกคนครับ ถ้าได้ยืนวงเบเน็ตก็50,000นะ แต่ปัญหาคือวงเบเน็ตมันก็วงมันแคบเนาะมอนมันก็วิ่งหนีอยู่นะครับ แล้วก็หมดไวด้วยวงเบเน็ตก็หมดไวด้วย อ่ะ นี่นะครับ เราก็สามารถปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างออกมาได้ อย่างรวดเร็วแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอา Wriothesley ออกมาต่อยต่อครับ แล้ววงเบเน็ตมันก็จะหมดสิ้นไปจริงๆควรจะเอาเบเน็ตมากดที่หลังเนาะเพราะว่าวงเบเน็ตมันหมดไวเหลือเกินนะครับเนี่ยแต่ว่าไม่มีวงเบเน็ตก็ต่อย 40,000 ได้นะ นี่ครับแต่ถ้ามันขี้นะแต่นี่มันไม่ค่อยขี้เท่าไหร่ cri rate มันน้อย เอามาดูแบบด่าน2กันบ้างนะครับเวลามีบอสเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็ใช้ได้ดีนะพี่บอกเลยมันก็ใช้ได้ดีนะครับ แต่ว่าขอเก็บพลังงานให้กับเซียงหลิงก่อน อ่ะเสร็จแล้วก็ Buster Wolf ครับทุกคนครับ อัดเข้าไปแบบนี้เลยนะแล้วก็ชาร์จตีครับนี่ ชาร์จตีเข้าไปครับเนี่ย 30,000 นะครับ ชาร์จตีเข้าไป 30,000 นะครับ ชาร์จตีเข้าไป 40,000 นะครับอ๋อมันได้ stack Spiral Abyss ด้วยนะครับทุกคนครับยิ่งชาร์จตีไปเรื่อยๆมันก็จะยิ่งตีแรงไปเรื่อยๆนะครับ
热乎热乎嘛！
อ่ะชาร์จตีเข้าไปครับ สวยครับเรียบร้อยนะครับ ชาร์จตีเข้าไปนะครับแล้วก็ Buster Wolf ครับทุกคนครับ เติมพลังงานก่อนนะทุกคนนะ วางวงแล้วก็เปิดเซียงหลิงนะครับ
锅吧，
เสร็จแล้วก็โทมะนะครับ เสร็จแล้วก็มาครับวิซซี่ก็ต่อยต่อยชาร์จตีครับต่อยต่อยชาร์จตีครับต่อยต่อยชาร์จตีครับทุกคนครับเนี่ยเห็นไหมไต่ stack ไปจนถึง 40,000 ได้เลยครับแบบไม่ต้องมีคาซึฮะ buff นะ แบบไม่ต้องมีคาซึฮะ buff Buster Wolf ครับทุกคนครับแล้วพอเรามีโล่เนี่ยเราก็ไม่ต้องรำคาญไอตัวไออะไรนะเซียงหลิงเนี่ยไอตัวรถแมคโครเนี่ยมันจะชอบมาไถเราใช่ไหมพอเรามีโล่โทมาช่วยก็
开锅了，开锅了！
สบายเลยครับเพราะว่าตัวของวิซซี่มันเป็นตัว driver อยู่แล้วนะมันเป็นตัวยืนต่อยยืนตีอยู่แล้วครับ มันก็จะ refresh โล่ได้รัวๆนะเห็นไหมไวอยู่นะไวอยู่หรือจริงๆแล้วถ้าเรามีตัว sup ที่แรงๆนะครับทุกคนครับอย่างเย่หลงเย่หลานอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถเอามาเล่น แช่แข็งอย่างนี้ได้เลยนะ ใครรำคาญแบบมอนมันชอบโดดชอบกระโดดชอบอยู่ไกลกัน เราก็เล่นแบบนี้เลยครับ ถ้าใครไม่ชอบแบบต่อยๆชาร์จตีนะครับใครที่เล่นหยางเฟยเล่นคลีไม่ถนัดนะพี่บอกเลยว่า เล่นแบบแช่แข็งอย่างเงี้ย ไวดีแล้วก็เล่นง่ายนะครับ เราแค่ไม่ต้องทำอะไรเลยเราก็แบบกด ulti เย่หลานให้เต็มตลอดเวลานะครับ เสร็จแล้วจะ buff จะอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็เอาวิสลี่มาต่อยๆเตะๆนะครับเพื่อแช่แข็งตลอดเวลาแค่นั้นเองเราจะไม่ชาร์จตีเลยก็ได้นะถ้าเป็นเล่นทีมนี้นะครับพี่บอกเลยว่าทีมนี้เนี่ย แค่กดต่อยรัวๆให้มันมอนมันแช่แข็งก็พอแล้วนะครับเอาจริงๆอ่ะ นี่นะครับเนี่ยเห็นไหม ไม่ได้กดคาซึฮะนะครับ ต่อยอย่างเดียวเลยครับต่อยสดนะครับแค่ใช้เย่หลานกับตัววิสซี่อย่างเดียวเลยนะ เนี่ยมันก็แช่แข็งแล้วก็ไวมากนะครับ หรือยิ่งเวลาโดยเฉพาะเวลาเราเจอกับมอนที่กวนโอ้ยนะครับทุกคนครับอย่างเช่นไมเลอร์ไมเดนนะ ไมเลอร์ไมเดนนี่แบบต้านน้ำนะครับต้านน้ำนะครับ แต่ว่า เราก็ยังจะสู้นะครับโดยการใช้คาซึฮะลดต้านไปนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็แปะน้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็ Wriothesley ก็จะมาแช่แข็งครับเห็นไหม เรียบร้อยครับพอโดน Wriothesley นี่คือเราก็พยายาม ต่อยให้รัวๆเข้าไว้นะครับใครไม่ถนัดชาร์จตีก็ไม่ต้องชาร์จตีครับต่อยไปอย่างนี้แหละนะทุกคนนะ เห็นไหมเว็บเดียวมันก็จะตายแล้วครับขอแค่มันไม่ได้ขยับนะ เนี่ยตายแบบไม่ได้ขยับนะครับตายแบบไม่ได้ขยับ เสร็จแล้วก็ล่อ2ตัวนี้เข้ามาหากันครับ เราครับนะฮะมาเพื่อจะดูดมัน2ตัวเข้าด้วยกันแบบนี้เนาะ อันนี้ก็ ถ้าดวงดีก็จะดูดง่ายถ้าดวงไม่ดีก็จะดูดยากหน่อย เสร็จแล้วพอเรา ปล่อยน้ำไปแล้วนะครับก็ Wriothesley มันแช่แข็งครับนี่เห็นไหมครับ หมดสิทธิ์ขยับพี่บอกเลยว่าหมดสิทธิ์ขยับครับเนี่ยเห็นไหมพี่ไม่ชาร์จตีเลยนะพี่แบบต่อยธรรมดาเลยนะครับ ใช้ Hyper Dunk อย่างเดียวนะครับเพราะว่า ถ้าชาร์จตีเนี่ยบางทีมันกดไม่ติดครับเดี๋ยวพี่จะบอกทีหลังเนาะมันมีปัญหาจริงๆนะเดี๋ยวนี้มันกดชาร์จตีไม่ค่อยติด นี่แหละครับทุกคนครับเรียบร้อยครับเนี่ยเวลาค่อนข้างดีเลยนะเนี่ยครึ่งบน36วินะครับเหลืออีกตัวหนึ่งครับชาร์จต่อยไปเลยครับ อย่างที่บอกนะครับถ้าเอาแรงสุดเนี่ยทีมเซียงหลิงจะแรงสุดจุดไฟนะครับแล้วเซียงหลิงเนี่ยมันก็ไม่มี ICD เนาะมันก็จุดไฟเรื่อยๆครับทำให้ Wriothesley ชาร์จตีทุกครั้งนะครับมีความดีมากอ่ะมันดูแบบมีความแรงนะครับแต่ทีมที่พี่ชอบเล่นมากที่สุดกลับเป็นทีมแช่แข็งตัวนี้ทุกคนหนึ่งคือมันจับมอนอยู่มอนมันจะได้แบบกวนโอยเราได้ไม่เยอะครับเราจะได้แบบไม่ต้องวิ่งตามมอนนะแล้วสองคือ เราไม่ต้องชาร์จตีก็ได้อะด้วยความที่เราเน้นแช่แข็งไว้นะครับเราไม่ต้องคอยชาร์จตี มันมีปัญหาไม่รู้นะพี่บอกเลยว่าตั้งแต่เวอร์ชันหลังๆมามันชาร์จตีไม่ค่อยออก ที่พี่บอกครับอย่างพี่ก็เลยไม่ค่อยเล่นตัวอย่างอูเต๋าอย่างอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ชาร์จตีไม่ค่อยออก มันเวลาเรากดชาร์จตีมันชอบยืนเฉยๆอ่ะพี่ก็เลย เล่นแบบตีเปล่าอย่างเงี้ย มัน flow กว่าทุกคนเล่นทีมเนี้ยแล้วเราตีเปล่ามัน flow กว่าเวลาเราลองข้างนอกนะทุกคน เราก็ชาร์จตีอะไรมันก็ไปนะมันก็ไม่ติดขัดอะไรนะครับแต่เวลามันเล่นกับมอนน่ะไม่รู้ว่าเป็นเพราะเอฟเฟกต์แล้วมันแบบ trigger มันเยอะแล้วมันอะไรหรือเปล่านะครับอาจจะด้วยเครื่องเราไม่แรงด้วยแหละเพราะว่า คอมพิวเตอร์พี่มันไม่แรงมันชาร์จตีไม่ค่อยออกหลังๆพี่ก็เลยไม่ค่อยเล่นชาร์จตีนะครับเหมือนกับหนิงกวงเลยพี่พูดตามตรงเลยนะเล่นแล้วรู้สึกเหมือนกับเล่นหนิงกวงเลยครับตอนเราซ้อมข้างนอกกับมัน flow ดีมากครับแต่เวลามาเล่นในดันน่ะโดยเฉพาะยิ่งเราเล่นกับเบนเน็ตนะแล้วเราวางวงเบนเน็ตนะครับแล้ว ไอ้ม้าน้ำอ่ะมันก็วางวงสายฟ้ามันซ้อนกันกับของเราใช่ไหมมันก็จะโดนไฟดูดปุ๊บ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 อย่างเงี้ยถ้าโดนนะชาร์จตีไม่ออกเลยครับถ้าโดนอ่ะชาร์จตีไม่ออกเลยต้องแบบ ต้องหาจังหวะที่มันวางวงซ้อนเราไม่ได้ถึงจะชาร์จตีได้อะมันจะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ พี่เลยไม่ค่อยเล่นแบบตัวที่แบบเป็นตัวชาร์จตีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นถามพี่นะปาร์ตี้ที่พี่ชอบที่สุดนะครับก็จะเป็นปาร์ตี้เล่นกับน้ำนี่แหละ แล้วมันเป็นตัวที่ยืนสแปมยืน drive ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเล่นกับซิงคิวเย่หลานได้ดีมากๆเลยนะจริงๆเราสามารถเล่นทั้งซิงคิวเย่หลานพร้อมกันเลยก็ได้นะครับเราก็จะได้ hyper armor มาช่วยด้วยทำให้ตัวของ Wriothesley ไม่ติดกระเด็นด้วยนะครับก็จะไม่โดนขัดจังหวะแต่เท่าที่เล่นมานี่ส่วนใหญ่มอนก็ขัดจังหวะ Wriothesley ไม่ค่อยได้หรอกนะครับเวลา <laughs> เราเล่นแช่แข็งอ่ะมอนมันไม่มีโอกาสขัด Wriothesley อยู่แล้วนะครับหรืออย่างตอนตีบอสม้าน้ำอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยโดนนะถ้าไม่เล่นวงเบนเน็ตอ่ะมันก็ไม่ค่อยโดนเพราะว่าตัวเขาก็มีแบบชาร์จตีชาร์จอะไรด้วยนะครับเวลาชาร์จตีนะครับมันก็จะมี hyper armor ของการชาร์จตีด้วยนะครับแล้วมันก็มีจาก hyper armor จากการกด skill E ด้วยนะส่วนใหญ่มันไม่ค่อยกระเด็นอยู่แล้วนะครับเท่าที่เล่นมานะยกเว้นว่าจะวางวงเบนเน็ตนี่แหละแล้วมันมาเจอสายฟ้านี่แหละแต่ถ้าง่ายสุดนะดีสุดเลยที่แนะนำก็คือเอาจงลี่ไปด้วยนะครับอย่างที่บอกว่าเลือดหมื่นมันมีโอกาสโดนทีเดียวตายได้นะถ้าไม่ระวังนะครับเราเล่นแช่แข็งเราแช่แข็งมอนได้นี่เราก็มีโอกาสปลอดภัยมากขึ้นเนาะเล่นกับตัวฮิวนะครับมีตัวฮิวช่วยเช่นเบนเน็ตนะครับหรือว่าโคโกมิอย่างเงี้ย มันก็จะช่วย save ในตรงนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ถ้าง่ายสุดก็คือจงลี่แหละยัดโล่จงลี่ไปก็คือจบนะครับรีวิวให้ดูนะทุกคนสำหรับสายฟรี40นะครับพี่บอกเลยว่าเป็นตัวที่เล่นมันเล่นเพลินนะครับแค่ต่อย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 อย่างเงี้ย มันเล่นง่ายมันเล่นง่ายเปรียบเทียบกันกับตอนที่เราเล่นอายากะเนาะอายากะนี่ก็จะต้องแบบมีการวน rotation มีการ วน ulti ด้วยนะครับมันก็เหมือนกับให้เลือกระหว่างเซียวกับละมุดอ่ะ คล้ายๆแบบนั้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของฝั่งน้ำแข็งเหมือนกับว่าเป็นละมุดของฝั่งน้ำแข็งเป็นตัวที่แบบ ไม่ต้องคิดอะไรมากเล่นแบบได้ไปเรื่อยๆครับยังไงมันก็ผ่าน Spiral Abyss อยู่ดีนะครับเลือกทีมมาให้เหมาะแค่นั้นเองนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ